ถามเวลาปรึกษา เออทำไมเวลาปรึกษาเวลาปรึกษา
เฮ้ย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 เบิ้ลอย่าทำอย่างนั้น
พี่โดนช่วยด้วยค่ะ
เอออีกแล้วนะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยก็มีแฟนแล้ว
อ๋อ
ตัวเองมีแฟนแล้วการแสดงหมอเยม
มันคือการแสดง
ค่ะ
กับเดียว
ใช่
เยี่ยมมาก
จำก่อนเนาะ
ร้องเพลงอะไรวันนี้ร้องเพลงอะไร
ไม่ได้เลยอะ
โอโซวรักศิลปโอทางอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้
จริงๆจะจะโยกให้ไปร้องเพลงแนวแบบลิเกนะตอนแรก
อืมแล้วทำไมไม่โยกล่ะ
ก็คิดว่าแบบแอนคงงานเยอะคงไม่มีเวลา
ก็ไม่เคยถาม
ก็ไม่เคยตอบไลน์เขาอ่ะอันนี้ออกงานกับบอยบ่อยตลอดเป็นแฟนกันแล้วมันก็แบบ
อ๋อก็ ใช่ค่ะ
ไม่ก็ไม่มีเดียวไม่มีเบิ้ลทำไงไป
ก็มันเขาไม่จ้างเดี่ยวไงคะเขาจ้างคู่ไงทำยังไงอ่ะ
นี่ก็ไม่มีแล้วเบิ้ล
มันก็เลยเนาะมันก็ต้องไปใช่ไหมคะอืม
ใช่
โอ้ยอะไรวะ
แล้วนั้นทำไมต้องเอ็นไปเรื่อยๆเอ็นไปเรื่อยๆอ่ะ
เขาก็จับจัง
ก็ก็
หาเรื่องหาเรื่องตลอด
เพลงรักแววมา